ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เข้าสู่บทเรียนวิชาทัศนศิลป์ครั้งที่ 10 ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ ช่วงพบคุณครูผู้สอน
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการระบายสีชิ้นงานจากกิจกรรมครั้งที่แล้วให้เสร็จและสวยงามกันค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะใช้เวลาปฏิบัติกิจกรรมกันทั้งหมด 2 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะจะเป็นชั่วโมงที่ 2 สำหรับกิจกรรมโต๊ะเรียนออนไลน์ของฉัน โดยให้นักเรียนระบายสีภาพในหัวข้อโต๊ะเรียนออนไลน์ของฉัน โดยเน้นจุดเด่นบริเวณโต๊ะเรียนค่ะ ระบายให้เข้มให้สวยงาม ก็คือบริเวณโต๊ะเรียนที่นักเรียนวาดนั้นเป็นจุดเด่น ดังนั้นก็ควรที่จะระบายสีให้เข้มนิดนึงนะคะ พร้อมกับตัดเส้นให้เรียบร้อยสวยงามค่ะ โดยที่นักเรียนสามารถดูตัวอย่างการระบายสีได้จากคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะส่งทั้งหมด 2 ไฟล์ด้วยกัน 1 ก็คือภาพถ่ายผลงานของนักเรียนชัดๆเหมือนเดิมนะคะ 1 รูป และ 2 ก็คือภาพถ่ายตนเองคู่กับผลงานค่ะ เรามาเริ่มทำการระบายสีจุดเด่นของโต๊ะเรียนออนไลน์ของเราในวันนี้ก่อนนะคะ โดยที่จุดเด่นนะคะ เราก็จะมีการเน้นให้มีความเข้มนะคะแล้วก็มีการไล่สีทำให้เกิดความสวยงามในภาพนะคะ เน้นบริเวณโต๊ะเรียนนั่นเอง ดูตามตัวอย่างคุณครูได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าจุดเด่นของเราวันนี้นะคะ จะต้องมีความเข้มนะคะ ดังนั้นก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจระบายจุดเด่นของตนเองให้โดดเด่นแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ถ้าสามารถไล่สีได้ก็ไล่มาหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการระบายสีพื้นที่อื่นๆนะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ โดยจะใช้เทคนิคต่างๆก็ได้ เช่นเทคนิคการทำให้เกิดเป็นลวดลายเส้นนะคะ แบบต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ ส่วนพื้นที่ใหญ่ๆนะคะ นักเรียนก็สามารถระบายสีจางๆได้เลยนะคะ
สุดท้ายนะคะนักเรียนก็ตัดเส้นนะคะให้สวยงามนะคะจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราได้ทำการตัดเส้นแล้วชิ้นงานของเราก็จะสวยงามแล้วก็โดดเด่นขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ค่อยๆทำนะคะในการตัดเส้นต้องใจเย็นๆนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิ้นงานการระบายสีโต๊ะเรียนออนไลน์ของฉันนะคะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะคะมีจุดเด่นชัดเจนแล้วก็มีองค์ประกอบอื่นๆนะคะมีพื้นหลังนะคะที่มีการตกแต่งเรียบร้อยชัดเจนดังนั้นนะคะก็ขอให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมครั้งนี้ด้วยความตั้งใจด้วยนะคะไม่ต้องรีบทำส่งนะคะแต่ขอให้ชิ้นงานของเราออกมาดีที่สุดค่ะ แล้ววันนี้อย่าลืมถ่ายรูปตนเองคู่กับผลงานที่นักเรียนทำมาด้วยนะคะ
เห็นไหมคะว่าขั้นตอนในการระบายสีให้สวยงามนั้นไม่ได้ยากเลยนะคะ คุณครูทำได้ นักเรียนก็ทำได้ และนักเรียนก็สามารถทำได้สวยงามกว่าคุณครูด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ และอย่าลืมส่งงานของคุณครูนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ